นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ทำนายรัก ซาตานจอมหื่น ตอนที่ 27 ไพลินกำลังตกใจ สาบานได้ว่าเธอแทบฟังไม่รู้เรื่อง ตอนที่แฟรงค์พูดว่า แต่งงานกับผมนะ ไพลิน มือของเธอยังสั่น หัวใจของเธอกำลังเต้นอย่างรุนแรง เขา ขอให้ฉันแต่งงานด้วยเหรอ ไม่ ไม่จริงหรอก เสียงทุกคนซุบซิบ ไพลินกำลังช็อก ก็ไหนว่าเธอคือตัวซวย แล้วทำไม ได้โปรดผมรักคุณไพลิน ให้โอกาสผมได้ดูแลคุณเถอะนะ เขาอ้อนวอน เขาดูไม่มั่นคง เขาดูกลัว คุณรักฉัน เธอถามเหมือนยังครวญครางอยู่ในลำคอ เขาจึงพยักหน้า คุณจะปฏิเสธผมหรอ เธอสะดุ้งเฮือก ความจริงเธอกำลังคิดไม่ออก หัวสมองของเธอยังงุนงง เธอส่ายหน้า เพราะคิดไม่ออกจริงๆ แต่ยังอุตส่าห์ยื่นมือข้างซ้ายไปหาเขา มันสั่นนิดๆ เพราะความตื่นเต้น ฉันไม่ได้ปฏิเสธคุณ และฉันจะแต่งงานกับคุณค่ะ จบคำพูดของเธอเขาก็ยิ้ม สีหน้าที่ดูกังวลใจก่อนหน้าจึงผ่อนคลาย แหวนในมือของเขาจึงสวมลงที่นิ้วนางข้างซ้ายของเธอ สาบานได้เลย เธอไม่เชื่อมากกว่าจะปฏิเสธ เธอไม่รู้ว่าเขาจะรักเธอ เธอไม่รู้ว่าเธอจะมีค่าถึงขนาดที่เขาจะขอให้เธอแต่งงานกับเขา ที่สำคัญมากกว่านั้น นี่คือพยานความรักของเขาและเธอ เพื่อนๆของเขาเป่าปากวิดวิวอย่างโล่งอก ก่อนจะช่วยกัน ปรบมือ และเป่าปากอีกครั้งเหมือนเป็นเรื่องการันตี เมื่อแฟรงค์ลุกขึ้นกอดเธอไว้ จนเธอรู้สึกเจ็บ ร่างกายบอบบาง แทบจะแทรกเข้าไปอยู่ในร่างกายของเขา ได้กลิ่นเบาๆหอมๆของเขา ก่อนจะรีบผละออกมา จ้องหน้าเขาเหมือนกลัวว่ามันอาจจะเป็นแค่เพียงความฝัน น้ำตายังคงคลอคลอง เขายิ้มให้กับเธอเหมือนจะบอกว่าเธอไม่ได้ฝันไปหรอกไพลิน ก่อนที่รอยยิ้มนั้นจะขยับเข้ามาแล้วแปะลงที่ริมฝีปากของเธอ มันแค่สัมผัสเบาๆในทีแรกแล้วค่อยจูบ ค่อยๆจูบแทรกลึกรุ่มร้อน เสียงฮือฮารอบด้านก่อนจะมีเสียงด่าของเพื่อนๆของแฟรงค์ ให้ตายเถอะวะ อย่านะเว้ย ที่นี่มีหลายคนที่ยังไม่มีแฟนนะ นั่นแหละ สติของทั้งคู่จึงได้กลับมา แฟรงค์กำลังเขิน มันดูเหมือนไม่ใช่ตัวเขาเลยสักนิด เธอก็ด้วย เธออาย หลังจากรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป เมื่อหันมามองก็มีเสียงปัง มีหลายคนดึงพลุสายรุ้ง ให้กับความรักทั้งสอง อีกคนคือกิฟ ที่เอาแชมเปญมาเสิร์ฟ ยินดีด้วยนะจ๊ะ เธอยิ้มเขินยอมรับมาแต่โดยดี พวกเพื่อนๆของเขาต่างเข้ามาชนแก้วแสดงความยินดี ไพลินเอ่ยขอบคุณไม่หยุด เพื่อนๆของเขาน่ารัก ไม่รู้นานเท่าไหร่ที่เธอยังอยู่ในอ้อมกอดของแฟรงค์ มารู้ตัวอีกที เธอก็เริ่มเห็นแฟรงค์มี3คน เธอเริ่มทรงตัวไม่อยู่ ขยับตัวแบบไม่อยู่กับร่องกับรอย แฟรงค์หัวเราะหึ่ๆในลำคอ ก่อนจะขอตัวกับเพื่อนๆ ตอนนั้นไพลินก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ รู้แค่ว่าตัวเธอลอยๆ มือของเธอที่ถือแก้วอยู่ถูกแย่งออกไป มีใครสักคนดึงออกไปเพราะกลัวว่าเธอจะทำแก้วหล่นแตก เธอได้แต่ขอบคุณใบหน้ายังแดงระเรื่อ ซุกลงกับซอกคอของเขา มือเรียวเล็กยังกอดคอของเขาแน่น เปล่าเธอไม่ได้กลัวตก แต่มันหมายถึงเธอจะยอมมอบกายถวายชีวิตให้กับเขา ฉันรักคุณค่ะแฟรงค์ เธอกระซิบบอกเขาเบาๆ เขาหยุดเดินหันมามองเธอ ก่อนจะขมวดคิ้ว สีหน้าเหมือนเครียดจัด แต่ดูเหมือนเขาจะมีสติกว่าเธอมาก มากกว่าคนเมาอย่างเธอ เขารีบพาเธอเข้าไปในห้อง เธอไม่รู้ว่านี่คือห้องของเขาหรือห้องของเธอ แต่เขาก็วางเธอลงบนเตียงนั่น มันให้ความรู้สึกเย็นนิดๆ อุ่นหน่อยๆ เธอยังคงจ้องสบตาเขาขณะที่เขาก้มลงมา ทั้งกอดทั้งหอม คลอเคลียอยู่กับเรือนร่างของเธอ เมื่อไหร่กันไพลิน ความรักที่คุณมีให้ผม เธอยกมือประคองแก้มเขา ด้วยความหลงไหลไหลนิ้วโป้งไปบนริมฝีปากที่ยังขยับพูด นานมาแล้วในความฝันทีแรกฉันไม่เห็นว่าเป็นคุณ จนฉันได้เจอกับ คุณที่โรงแรมพบรัก ฉันก็เห็นคุณในความฝันมาโดยตลอด คุณไม่เคยหยุดรักฉันเลย แฟรงค์ขมวดคิ้ว ใช่ เขามักคิดว่าความฝันของเธอไร้สาระ แต่เขาก็รู้ว่าเขาเองก็ฝันถึงเธอเหมือนกัน จนเขาคิดไปเองว่าเธออาจทำของใส่เขา ผมก็เหมือนกัน ตั้งแต่คืนนั้นผมก็ฝันถึงแต่คุณจนผมแทบจะเป็นบ้า ให้ตายเถอะไพลิน คุณทำให้ผมปฏิเสธผู้หญิงทุกคน คุณร่ายมนต์ใส่ผมหรือเปล่า คำถามของเขาทำให้เธอหัวเราะคิก ฉันร่ายมนต์ไม่เป็นหรอกค่ะ ยอมรับว่ารัก กลัวด้วยว่าคุณจะหาว่าฉันบ้า และกลัวด้วยว่าคุณจะทิ้งฉันไป เหมือนที่คุณเคยทำกับคุณยุวดี เธอถอนหายใจก่อนจะขยับเข้าหาเขา และกล้ามากพอที่จะเริ่มจูบเขาอย่างดูดดื่ม แล้วคราวนี้เธอก็รู้ว่าเขาจะไม่ยอมหยุด เพราะการแตะต้องและทุกอย่างมันรวดเร็วมาก ทั้งยังรุ่มร้อนและรุกราน ราวกับไฟราคะนี้จะไม่มีวันหมดสิ้น เจ็บหน่อยนะจ๊ะที่รัก เขากระซิบบอกเมื่อบทรักที่แสนร้อนรุ่ม ดำเนินมาถึงจุดนี้ เขาปลุกปลอบใจ เมื่อเธอเจ็บจนต้องจิกเล็บบนไหล่เขา เสียงที่ควรจะถูกกรีดร้องออกมาถูกเก็บปิดสนิท เมื่อเธอไม่ยอมให้มันเล็ดรอด เธอเกร็งไปทั้งร่างรอรับความโลภโมโทสันของแฟรงค์ เขาอยากเป็นเจ้าของเธอ เขาอดทน เขาเฝ้ารอ เพื่อขอให้เธอตอบรับรักเขา เมื่อมาถึงเวลานี้ เธอจะห้ามเขาได้อย่างไรกัน แฟรงค์คนเดิมที่เคยไร้อารมณ์รักกลับกลายเป็นคนใจเย็น คอยปลอบใจและกอดเธอไว้ด้วยความรักใคร่ ความรักทำให้เขาเปลี่ยนไปแล้ว ไพลิน ไม่ได้ภาคภูมิใจที่สามารถเปลี่ยนใจซาตานได้ แต่เธอดีใจที่เขารักเธอต่างหาก ต่อจากนี้จะมีแต่คำว่าคู่ชีวิต ต่อจากนี้จะมีแค่คำว่าครอบครัว และความรักที่มีต่อกัน ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาจึงไม่ล่วงเกิน เป็นเพราะเขารักเธอและให้เกียรติเธอนี่เอง ค่ำคืนแห่งความรักและบทรักที่แฟรงค์ยังไม่ยอมจบสิ้น เขากระซิบบอกรักประกาศศักดา ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไพลินไม่อาจปฏิเสธ เธอตอบรับเขาอย่างเต็มอกเต็มใจ ความสุขที่ค่ำคืนนี้ เธอจะได้รับจากเขา และเขาจะได้รับจากเธอไม่มีวันจบ แม้ไพลินจะหลับไหลไปแล้ว แต่เธอจะถูกเขาปลุกด้วยปากร้อนๆ และบทรักที่เขากระซิบขออย่างอ้อนวอน และเธอก็ใจอ่อนยอมเขาทุกทีไป มารู้ตัวอีกทีเธอก็แทบไม่มีแรงกระดิกนิ้ว และรู้สึกตัวร้อนๆรุมๆเหมือนกับคนเป็นไข้ ไอ้บ้าแฟรงค์ มึงนี่เป็นฮิสทีเรียหรือไงวะไอ้บ้า เพื่อนของเขาคนหนึ่งเป็นหมอสบถเป็นน้ำลายไฟดับมาดูว่าไพลินต้องนอนสมด้วยพิษไข้ สภาพของเธอคงแย่มาก ไพลินรู้แค่ว่าเพื่อนของเขายืนด่าเขาเป็นชุดอยู่นาน แต่พอเธอได้ยาก็รู้สึกดีขึ้น และพยาบาลที่คอยเคียงข้างเธอก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากว่าที่สามีของเธอนี่เอง จบแล้วนะคะ ทำนายรักซาตานจอมหื่นขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนอะ ตอนหน้าเป็นตอนจบแล้วนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ